ทีนี้พวกเราสามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ได้อย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างมาหน่อย
อ่าทำความสะอาดบ้านครับ
ทำความสะอาดบ้านช่วยแบ่งเบาภาระใช่ไหมอะไรอีก
ขายของช่วยแม่ครับ
ขายของช่วยแม่ อะไรอีก ได้แล้วสองอย่าง
กราบแม่ครับ
กราบแม่ อะไรอีก เออ อะไรอีก เอาตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยเราจะทำความดีอะไรให้กับพ่อแม่บ้างเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง ทำความสะอาดโอ้ยทำความสะอาด สัญญาว่าจะไม่เล่นเกม <laughs> ได้ไหม ได้ไหม
ครึ่งหนึ่งครับ
โอ้ครึ่งหนึ่งโอ้ก็ยังดีนะ เออ เนี่ย เราตอบแทนพระคุณพ่อแม่เราทำได้สองอย่างนะ คือหนึ่งทางไหนครับ ทางไหน เลี้ยงกาย สอง เลี้ยงใจ เออ เราเลี้ยงได้สองอย่างนะ เลี้ยงกายเนี่ยพวกเราทำได้ยัง ยากใช่ไหม เออ คุณครูเนี่ยมีงานเดี๋ยวคุณครูไปทำงานหาเงินไปเลี้ยงกายได้ แต่พวกเรามีงานทำยัง ยัง ไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ได้หรือยัง ยัง แต่เลี้ยงอะไรได้ครับ เลี้ยงใจ เลี้ยงใจด้วยการ <laughs> ใครมาเลี้ยงไก่ เลี้ยงใจ เลี้ยงใจคือทำให้ท่านสบายใจเนี่ยด้วยการตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์นี่ นี่คือการเลี้ยงใจอ่ะปรบมือให้กับสีฟ้าเลยครับ เด็กชายตรงๆอ่าต่อไป สีส้มหยุดตัวแทนของกลุ่มสีส้ม ซึ่งมีวิทยากรก็คือลุงต้นคนหล่อคนนี้แหละ อ่ะ หนึ่งวันครับ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนางสาววิมลสารงาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชื่อเล่นชื่อน้ำแข็ง
น้ำแข็ง อย่าให้เสียชื่อลุงนะ <laughs> น้ำแข็งได้ความรู้อะไรบ้างครับ เยอะใส่ไม้ลูกใส่ไม้ไม้ไม่กัดไม้ฉีดยาแล้ว
เรื่อง
เรื่องอะไร
ซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์เออความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ยังไงครับ
ของได้แล้วไปคืนคนอื่น
เออเก็บของได้แล้วก็ไปคืนคนอื่นใช่ไหมอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะเมื่อกี้มีพี่ พี่การ์ตูนเก็บตังค์ได้ยี่สิบบาทนะก็เอามาคืน ปรากฏว่าตังค์ยี่สิบบาทที่ทำหล่นหนึ่งใบมันแตกออกไปเป็นสองแสดงว่าความดีมีอานิสงส์มาก แต่ออกเป็นสองเลยได้ให้เพื่อนไปสองคนนะ เออ อนุโมทนาความซื่อสัตย์ที่ใคร เป็นวิทยากรบรรยายครูจำไม่ได้ ใคร เออซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยใครเป็นวิทยากรบรรยาย ตอบดังๆให้พระอาจารย์ที่บรรยายท่านได้ชื่นใจหน่อย
พระอาจารย์โอโม่
เออพระอาจารย์โอโม่นะเนี่ยที่นั่งสงบสงแงะอย่าลืมไปกดติดตามท่านด้วยนะอ่ะขอบพระคุณสำหรับ ตัวแทนสีส้มนะครับ ต่อไปครับสีสุดท้าย แนะนำชื่อครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานิสา ตกสัง ชื่อเล่นชื่อเนย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มาจากกลุ่มสีชมพูค่ะ
กลุ่มสีชมพูใครเป็นวิทยากรประจำกลุ่มครับ
พระมหาสุพจน์ค่ะ
พระมหาสุพจน์ อย่าให้เสียชื่อพระอาจารย์ <laughs> หนึ่งวันครับเราได้ความรู้อะไรบ้าง
หนึ่งก็คือได้ความซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงค่ะ แล้วก็สองได้ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย เราทำอย่างไรได้บ้าง
ไม่ลักเล็กขโมยน้อย แล้วก็อย่างเช่นการ์ตูนเลยค่ะ เก็บเงินได้แล้วก็นำไปคืนเจ้าของค่ะ
อ๋อ เอ อเก่งมากแต่นี้ความกตัญญูล่ะ เราแสดงออกอย่างไร
ก็ในวัยของพวกหนูก็หลักๆก็จะมีการตั้งใจเรียน แล้วก็การแบ่งเบาภาระโดยช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านในสิ่งที่ช่วยได้ค่ะ
ครับโอเคปรบมือให้กับพี่ พี่อะไรนะ ชื่อเล่นน้องเนยอ่ะพี่เนยหน่อยครับพี่เนยเก่งมากเลยเป็นประธานนักเรียนด้วยไหมเนี่ยเออสมกับเป็นประธานนักเรียนอ่ะปรบมือให้กับ พี่เนยอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ปรบมือให้กับตัวเองที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะจนถึงบัดนี้นะ อ่าตอนนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับที่จะจะปิดกิจกรรมได้หรือยังเนี่ย เหมือนบางคนยังไม่อยากจะจากพระอาจารย์ไปเลย ยังเสียงดังอยู่เลย เนี่ยโดยเฉพาะนี่นี่นี่ฝั่งนี้นี่นี่นี่ฝั่งนี้ สีส้มนี่สีส้มน่าจะได้อยู่ต่อนะ สีส้มเนาะ เออสีส้มสีฟ้าเนี่ย ทั้งคนที่ชี้คนอื่นไหนลองตั้งแถวหน่อยสิจัดแถวดีๆเออไม่ได้กลับสักทีจัดแถวเพื่อนหน่อยเร็ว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 พี่ปหกแล้ว อ้าวต่อไปก็จะได้มอบหน้าที่กับพี่พรามนะ จัด
อ่า ชายนั่งท่าเทพบุตร หญิงนั่งท่าเทพธิดา ตอนนี้เราจะทำพิธี ขอขมา พระรัตนตรัยนะคะ อ่า มีบางคน หยอกล้อพระอาจารย์ มีบางคนพูดจาไม่เพราะ มีบางคนแสดงตนไม่เหมาะสม เราไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรผิดไปบ้างด้วยกายวาจาใจดังนั้น ก่อนที่เราจะกลับบ้านหรือก่อนที่พระอาจารย์จะกลับวัดนั้น เราจะต้องขอขมาท่าน เพื่อไม่ให้มีวิบากกรรมติดตามตัวของเราไป ประนมมือไว้ระหว่างอก กล่าวอรหังสัมมาดังๆพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง กราบพุทโธเมนาโถ เงยขึ้นมา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ กราบธัมโมเมนาโถ เงยขึ้นมา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ สังโฆเมนาโถเงยขึ้นมา ตัวแทนชายหญิงถือพานไว้ระหว่างอก พวกเราประนมมือไว้งามๆกล่าวตาม คุณครู yasothara รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตถุโนพันเต ข้าพเจ้า ขอขมา ต่อพระรัตนตรัย ด้วยกายวาจาใจ อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตถุโนพันเต ข้าพเจ้า ขอขมา ต่อพระอาจารย์ ด้วยกายวาจาใจ หากข้าพเจ้า ประพฤติตน ไม่ดี ไม่เหมาะสม ไม่สมควร ขอพระรัตนตรัย ขอพระอาจารย์ และท่านวิทยากร จงโปรดอโหสิกรรม อภัยโทษ อภัยทาน ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเทอญ ตัวแทนชายลุกขึ้นยื่นถวายดอกไม้พร้อมกับ ผู้หญิงลุกขึ้นเลยลูก พวกเรากราบพร้อมกันสามครั้ง
ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรนะคะนักเรียนพุทธบุตรที่ผ่านการอบรมโครงการปฏิบัติธรรมค่ายพุทธบุตรนะคะซึ่ง ก็จะเป็นการ